ในฤดูฝนนี้นะคะ โรคไตสามารถที่จะเลือกทานผลไม้อะไรได้บ้างสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ ไตเสื่อม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้ว ในฤดูฝนนี้นะคะ โรคไตสามารถที่จะเลือกทานผลไม้อะไรได้บ้างสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ ไตเสื่อม ก็อยากจะแนะนำว่าให้ทานกลุ่มผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำหรือปานกลางเป็นหลัก และปริมาณก็สำคัญเหมือนกัน ก็จะแนะนำทานปริมาณ หนึ่งถึงสอง ส่วนโภชนาการต่อวัน หรืออาจจะเทียบเท่ากับ หนึ่งถึงสอง กำมือของเราต่อวันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไตของเรานะคะทำงานหนักจนเกินไป และก็รักษาระดับโพแทสเซียมในเลือดนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วย ผลไม้หน้าฝนชนิดแรกเลยที่โรคไตกินได้นะคะ ก็คือลองกองใน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีปริมาณโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ปริมาณ หนึ่ง ส่วนโภชนาการก็จะเท่ากับ สี่ถึงห้า ผลค่ะ สอง ก็คือเงาะ เงาะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ปริมาณ หนึ่ง ส่วนจะเท่ากับ สี่ ผลค่ะ สาม มังคุด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ มิลลิกรัม ก็ถือว่าโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะต่ำ ซึ่งมังคุด หนึ่ง ส่วนก็จะเท่ากับ สี่ ผลค่ะ ผลไม้ชนิดที่สี่นะคะ ก็คือส้มโอ ส้มโอปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียมประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ส้มโอนะคะ ก็จะจัดเป็นกลุ่มผลไม้ที่โพแทสเซียมกลางๆ พอที่จะทานได้ แต่ก็แนะนำว่าให้ทานในปริมาณที่จำกัด ซึ่ง หนึ่ง ส่วนโภชนาการนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งถึงสอง กลีบค่ะ ห้า ผลไม้ชนิดสุดท้ายนะคะ ที่จะนำมาฝากกันในคลิปนี้ก็คือลิ้นจี่ ลิ้นจี่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม ซึ่งลิ้นจี่ปริมาณ หนึ่ง ส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ถึงห้า ผลค่ะ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ ทานผักทานผลไม้แล้ว อย่าลืมติดตามแร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดของตัวเอง ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าโพแทสเซียมในเลือดนะคะ มีแนวโน้มที่จะสูงหรือสูงมากกว่า ห้า ไปแล้ว ผลไม้แนะนำว่าให้ลดปริมาณการทานลง หรืองดชั่วคราวในช่วงนี้ไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจล ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ